สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้เบ้าเทนะครับเบ้าเทสิ พามาเอาปูมาปล่อยนะครับ นี่ครับอ่างนี่ผมก็หัวแต่เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดแล้ววังได้ได้อาทิตย์หนึงแล้วล่ะครับนี่ นี่ครับผมเฮ็ดได้อาทิตย์หนึงแล้วนะครับ แช่กล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่สิเอาปูลงมาปล่อยนะครับ เนี่ยผมก็ได้ เก็บหอยนะครับเก็บหอยมาปล่อย นำนะครับ มื้อนี้ก็ไปซื้อพันธุ์ปูมานะครับผม นี่ครับ เนี่ยผมไปซื้อพันธุ์ปูมานะครับ ผมสิลองเลี้ยงปูเบิ่งนะครับผมว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปซื้อนำเพิ่นมาสิบคู่นะครับ เพิ่นได้แถมให้สองคู่นะครับเป็นสิบสองคู่นะครับผม อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะลงคนมาเลย
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ
เอามันปล่อยจิ
บ่บ่ทันปล่อยเดะ
ฮะ
บ่
มันมีใครบ่ล่ะมันมีหยังตัวนี้ ตัวเขาคือเสียมาหลายจ้ะ
มันเอาไปของมัน
มันได้แค่ลูกแค่เต่าหลายๆมันคำคำคุ้น
เดี๋ยวสิเอาผัก เดี๋ยวสิเอาผักตบมาใส่ ผักตบใส่ในอ่างแล้วบัดนี้ก็เอากระเบื้อง ขอกระเบื้องนำเลามานำอยู่
แล้วว่าเนี่ย
เลาก็เอาให้กระเบื้องให้อยู่
อืม
กระเบื้องเอาไว้ข้างข้างเลาว่า
อ่าไปให้
กระเบื้องไว้ขอบขอบบ่อ
เออมาใส่ลูกหลายๆได้หลายเรื่องคำคำคุ้น
กูเขาก็สูงอยู่เลย
มันเป็นปูปูพันธุ์ไหม
อืม
พันธุ์พระเทพถามเลาอยู่ มันมีพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพง
นี่ก็คู่หนึ่ง
อืม
ก็ตัวนี้เต็มต้น
นี่นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผมผมได้เอากระเบื้องมา เฮ็ดเป็นที่กำบังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ข้างๆก็เป็นพลาสติก เอามาปล่อยเบิ่งว่ามันบ่อยู่นะครับผม มันแตกออกได้มันมันบ่แม่นปูนฉาบนะครับมันเป็นปูนมันเป็นอิฐซื่อๆครับ มันสามารถก่อออกได้นะครับผมก็เลยเอาพลาสติก นี่ครับมาล้อม ไว้นะครับเนาะ ปูที่สั่งมาทั้งหมดนะครับสิบสองคู่นะครับผมยี่สิบสี่ตัวนะครับผมเป็นการทดลองเลี้ยงเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อไอ้ก็ซื้อมาอยู่ที่ราคาหกร้อยนะครับผม ถือคู่ละหกสิบบาทนะครับ ที่จริงผมสั่งสิบคู่นั่นแหละเขาเอาแถมให้ สองคู่เนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา ปล่อยปูนะครับผม ทดลองเลี้ยงนะครับผมว่ามันจะรอดบ่เนาะ เดี๋ยวคันมันรอดจั่งใดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ